เอาละครับมาครับมาครับอุ้ยหายไปไหนอะ อุ้ยมาครับไปจับไปก่อนหนึ่ง step จับไปก่อนหนึ่ง step ไป จับไปก่อนหนึ่ง step ท้วนตามไปตามคนไปสวยโดดไปอุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มน้องน้องอย่าล้มวิ่งไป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 ครับซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนโอ้โอ้โอ้ซูเปอร์โอ้โอ้แย่ละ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  ค่อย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 อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันทุกคนอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันได้ไปได้ไปทุกคนได้ไปทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะกล่าวหลงอะไรนักหนาเนี่ยวิ่งวิ่งไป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 ก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนยังหลงเลย <laughs> โอ้ยสวยตามมันไปตามมันไปตามมันไปอู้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 ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับไปค่อยค่อยค่อยๆไปซ้ายไปซ้ายวิ่งไป ซ้าย ขวาออกขวาออกขวาหักขวาเต็มกำลังหักขวาเต็มกำลังสวยสวยผมเข้าผมเข้าผมเข้าอุ้ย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  ผมเข้าผมเข้าวิ่งไปวิ่งไปผมเข้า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  มา ขอพี่จำหน่อยขอพี่จำหน่อยขอพี่จำหน่อยนะขอจำหน่อยนะขอจำหน่อยนะมานี่มานี่มานี่ขอจำหน่อยขอจำหน่อยขอจำหน่อย อุ๊ยช้างแม่มอสจับหน่อยจับหน่อยอยากจับมือ FC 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 ครับ FC ครับพี่ อุ้ยอุ้ยกลัวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ตรงนี้คนเยอะตรงนี้คนเยอะเอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเอ้ยสวยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำไมอ่ะเอ้ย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 เอาเหรอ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย <laughs> ไอช้างแมมมอสมึงมานี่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 มามึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงกับกูนี่แหละมึงกับกูนี่แหละทั้งวันทั้งวันอ่ะกูบอกเลยทั้งวันมึงกับกูอ่ะทั้งวันอ่ะมึงมาสามคนมาสามคนสามคนสี่คนไป มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยเมื่อกี้ดึงเหรอเมื่อกี้ดึงเก่งเหรอมานี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมาอยู่กับกูนี่มานี่มานี่ไม่ต้องโบกมือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมานี่อยู่มึงอยู่กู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  มึงอยู่กูมึงอยู่กูไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไปก็ได้เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอย่าทะลึ่งอย่าจับอย่าจับ โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวามันลื่น อะไรอะไร มึงไม่จบนะมึงไม่จบเฮ้ยเฮ้ย จะจับเอาก็ได้เอาก็ได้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  มา จับจับจับ เอาดิเฮียล้มไปล้มไปเวนเข้าละกูเข้าก่อนละ กูไปก่อนละ <laughs> มา โอ้ยห่างอยู่กับผม3 2 1อยู่ไอแมมมอสด้วยหลบครับ วิ่ง หลบโดด หนีก่อน จุก เป็นไงเป็นไงเป็นไงงงงงงงหมดงงกันหมดงงกันหมดอย่าไล่ผมอย่าไล่ผมอย่าไล่ผมขอร้อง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 อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง หญิงสวย หลบอุ้ยอุ้ย แย่งหางกูมึงแย่งหางกูมึงแย่งหางกูเหรอ ไอ้แมมมอสมึงอีกแล้วเหรอ สวย อุ้ย ตรงนี้มันอะไรเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยมันอย่าดึงอย่าดึงอย่าจับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆวิ่งไปได้อยู่วิ่งไปได้อยู่ จับอุ้ยไม่ทัน ดักหน้ามันดักหน้ามัน อุ้ยขอจับไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่อุ้ยแย่แล้ว30 วิอุ้ยแย่แล้วอุ้ยแย่แล้วโอ้ผมแย่แล้วผมแย่แล้วว่ะ ผมแย่แล้วว่ะ เอ้า ก่อนทำไมลูก อุ้ย อย่าหนีไอ้ฮอทดอกขอหางก่อนขอหางก่อน เฮ้ยอย่าบังมาทำไมอ่ะฮะบังทำไม บังทำไม สวยสวยไอ้แม่มดอย่าอย่าอย่า15 วิ15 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 วิโอ้หนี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  ไม่มีคนตามไม่มีคนตามสวยโบกมือ โบกมือไปทีนึงโอ้ยโอ้ยอย่าห้าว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 ครับอย่าห้าวสวยสวย มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไกลมือไกลมือ อยู่ใกล้ๆก่อนนะมึง ไปครับค่อยๆค่อยๆ อุ้ยอุ้ยมันลงมาเจาะรูไอ้แมมมอสลงมาเจาะรูเอ้ากูจะตัดมึงกูจะตัดมึงไอ้เด็กเวร ตัดแม่งเลยตัดแม่งเลยนี่ตัดแม่งเลย เอ้ยมันดึงมันดึงไอ้เวรไอ้เวรนี่โอ้แย่ละโอ้แย่แล้วครับแย่แล้วครับเจาะรูก่อนเจาะรูก่อนเจาะรูก่อน สวยแล้วครับสวยแล้วครับสวยละสวยละสวยละชิบหายอย่ากระตกกระตากอย่าโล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 กตัดมัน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  สวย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 เออวิ่งเออยังไงอะยังไงอะยังไงอะ ตัดมันตัดมันตัดมันก่อนตัดมันก่อนค่อยๆเราเล่นได้ละสวย เราค่อยๆครับอย่ากระตกกระตักอุ้ยอุ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ลุ้นครับลุ้นครับทุกคนลุ้นไปกับผมไหมค่อยๆครับค่อยๆโอ้ผมอยู่สูงสุดผมอยู่สูงสุดมีที่เล่นเยอะสุดสวยครับสวยครับสวยครับ สวยครับชิบหายแล้วโอ้แย่ละโอ้แย่ละโอ้แย่ละ ชิบหายละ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 ตัดมัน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 ก่อนตัดมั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 นโอ้โห โอ้สวย ค่อยๆค่อยๆเล่นได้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 อยู่เล่นได้อยู่ยังได้อยู่ยังโดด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 ดึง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 มาริโอมงเห็ดมาริโอมงเห็ด ยังไงอะยังไงอะยังไงอะมึงยังไงอะยังไงอะไอแม่มอสตายยังวะยังไงอะยังไงอะ อุ้ยแย่ละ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  อุ้ยอุ้ย สวยสวยอยู่สวยอยู่ยังได้อยู่ ค่อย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  อุ้ยอุ้ยเอ้ยเลยเลยโอ้ยโอ้ยชิบหายละไอ้แม่มอสมึงตายมึงตายมึงตายกูบอกเลยมึงตาย อุ้ยอุ้ยค่อยค่อย อุ้ย เหลือแค่มันกับผมว่ะเหลือแค่มันกับผมว่ะ มาว่ะมาว่ะผมมาว่ะผมได้อยู่ว่ะ เฮ้ย มันตกไปละไอ้แมมมอสมันตกไปละเหลือใครเนี่ยอยู่บน แย่ละแย่แล้วครับแย่แล้วครับ โอ้เครียดว่ะเครียดว่ะเกมนี้มันเครียดเกมนี้มันเครียดเกมนี้มันเครียดโอ้โหค่อยๆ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 อย่าลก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  โอ้โหโอ้ สวยอยู่ยังได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆโอ้ยชิบหายเอ้ย ไข่แม่งได้แชมป์วะ
Bruh.
โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ